โกโก้เมืองกระบี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับ ผมกำลังยืนอยู่ในสวนปาล์มน้ำมัน หรือว่าสวนโกโก้ดีวะ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่ให้เห็นภาพแล้วก็ได้รู้จักกับเจ้าของสวนดีกว่าครับ แนะนำนิดนึงครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ระเบียบการเร็วค่ะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังมาเยี่ยมสวนของพี่ระเบียบนะครับ ที่ปลูกโกโก้และปาล์มน้ำมันไปด้วยกัน มีหลายคนตั้งคำถามมาเลยว่า ปลูกโกโก้ใน สวนปาล์มไม่เป็นลูกหรอก ไม่เป็นลูกหรอก
อืม
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ
อ๋อถ้างั้นก็มาค่ะค่ะ
กล้องมาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ ปลูกจำนวนต้นที่ปลูกครับพี่เบียบครับ กี่ต้นครับ
ตอนนี้ประมาณ1,000ต้นค่ะ
ประมาณ 1,000 ต้นนะครับ อันนี้ให้เห็น แล้วที่สำคัญคือเอาจริงๆ เอากันจริง ๆ เลย อายุต้นเนี้ยเท่าไหร่
2 ปีค่ะ2 ปีเต็ม
แค่ 2 ปีเต็มนะครับ2 ปีเต็ม ลูกใหญ่เห็นไหมครับ เป็นพันลูกใหญ่ แล้วที่สำคัญก็คือ ที่นี่ดินดีปุ๋ยดี เพราะว่าพี่เบียบผลิตปุ๋ยเอง
ค่ะ
แล้วก็ทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับทำปุ๋ยอินทรีย์ แล้วที่นี่เนี่ยนอกจากทำปุ๋ยเองแล้วก็ยังมีอาชีพเสริม ไม่ใช่เฉพาะแค่ปั๊มน้ำมันนะครับ อาชีพหลักๆ คือผลิตเห็ดฟางนะครับหลังจากได้เห็ดฟาง
ค่ะ
ก็นำทลายปาล์มกับขี้เค้กของปาล์ม
ค่ะ ค่ะ
มาผลิตปุ๋ย ใส่โกโก้อีกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เบียบพาชมสวน
ได้เลยค่ะ
นะครับ ไปเดินดูนะครับว่า หัวใจสำคัญของโกโก้นะครับ คือจะต้องมีน้ำ นะครับ ของพี่เบียบจะใช้ระบบน้ำหยด
ค่ะ
นะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูแล้ง ดีมากนะครับ ที่ คลุมหญ้าไว้แบบนี้ อย่าตัด
ค่ะ
เพราะ กุมภามีนาเมษาพฤษภา4 เดือนนี้โหดมากนะครับ ให้รักษาความชื้นไว้ดีแล้วนะครับ โกโก้ส่วนนี้เป็นโกโก้ที่ ออกลูกดกทั้งปี นะครับ โดยเฉลี่ยคือเก็บได้ถึง8 เดือนเลยนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็
นี่ผลผลิตออกใหม่
ผลผลิตออกใหม่นะครับ ที่อื่นไม่รู้แต่ว่าแปลงนี้เนี่ยคือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที่นี่ทำโกโก้
อินทรีย์ 100%เลยค่ะ
อินทรีย์ 100% นะครับ
ค่ะ นี่กำลังแทงเจ้าดอกนี่
นี่
ดอกกำลังแทง
ให้เห็น
นี่ออกรุ่นใหม่รุ่นใหม่
กล้องซูมใกล้ๆเลยนะครับ ให้เห็นชัดๆเลยว่า ปลูกโกโก้อินทรีย์ได้ผลแน่นอนนะครับ หลายคนชอบอ้างว่าจะทำแต่เคมี
อืม
นี่ก็จะให้เห็นว่าพี่เบียบนะครับ ใช้ระบบอินทรีย์แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นที่แข็งแรงนะครับ ใบจะหนามาก ใบโกโก้จะหนา พอใบโกโก้หนาเนี่ย แมลงก็จะน้อยไปด้วยนะครับ ลองซูมดูบริเวณรอบนะครับ ดูบริเวณโดยรอบนะครับ
อืม
ต้นปาล์มมีคืออายุปาล์มเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะมีตรงข้างหน้าผมเนี่ย มันก็จะอายุประมาณ15 ปีแล้วมันก็จะตายนะ
25 ปีแล้วตอนนี้ปาล์ม
ปาล์มแปลงนี้อายุ25 ปีนะครับ
อืม
แล้วก็ให้เห็นว่า เรากำลังเดินอยู่ในสวนโกโก้จริงๆครับแล้วก็ บางคนไม่อยากจะเชื่อว่า ผมเองยังตกใจเลย โกโก้2 ปี
โกโก้ 2 ปี
แบบใช้แบบอินทรีย์นะครับแล้วก็อันนี้มี
อินทรีย์100%
100% นะครับ
พี่เบียร์ว่า1,000%ด้วยซ้ำมึง <laughs> เพราะว่าจริงๆเนี่ยจะไม่ใช้เคมีเลยในสวน
อันนี้คือ ครับ แปลงนี้จะไม่มีการใช้เคมีนะครับ
ปาล์มพี่เบียร์ก็ไม่ใช้เคมีมา5 ปีแล้วนะ
ครับ อันนี้ให้เห็นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ไปเนี่ยมาไปด้านนู้นอีก
คน ครับ คนที่ทำอินทรีย์เนี่ยมีความสุขหนึ่งปุ๋ยทำเอง
อืม
save เงินแล้วนะครับเหลือเราก็แบ่งปันนะครับ
นี่มาด้านนี้
อันนี้ให้เห็น ลำต้นเดี๋ยวเราเดินไปทางฝั่งโน้นเดี๋ยวไปรู้จักกับ พ่อบ้านดีกว่า
<laughs>
นะ
คุณเอาไอ้อันเก็บก่อน
ไม่เป็นไรครับเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวสวัสดีเจ้าของสวนอีกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ธวัชชัยครับ
พี่ธวัชชัยอันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับความสำเร็จของแปลงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ คนผลิตปุ๋ยตัวยงก็คือพี่ธวัชชัยเดี๋ยวพี่ บอกกับเพื่อนๆเกษตรกรที่เขากำลังหัน หน้าเข้ามานะครับ ทิ้งสารเคมีแล้วมาทำอินทรีย์อย่างพวกเราเนี่ยนะครับการทำอินทรีย์มันดียังไงครับ
ดีมากครับอินทรีย์ ใส่อินทรีย์อย่างเดียวของผมปาล์มก็อินทรีย์
ครับ
โกโก้ก็อินทรีย์อินทรีย์ทั้งสวนเลย
ครับ ครับ สุขภาพดี ร่างกายก็ดี
ครับ
และเราได้อยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ ผืนดินเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เรารักษาดินเท่ากับรักษาตัวเองนะครับ
ใช่ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ทำอินทรีย์มันก็จะมาเจอกันอันนี้ไม่ได้บังเอิญนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้บังเอิญนะครับอันนี้เป็นการเย่อเยือนทั้งพี่ชัยทั้งพี่เบียบ ไปหาผมที่ชุมพรแล้วนะครับ ผมก็มาเห็นกระตาว่านี่คือ กระบี่จะขึ้นชื่อปาล์มน้ำมันมากนะครับ
ใช่
คนกระบี่ไม่เชื่อว่า จะปลูกโกโก้ได้ วันนี้เป็นที่ประจักษ์เลยครับ ทั้งหมดนี่ไม่มีกราฟิกเป็นของจริงหมดเลย
ของจริงหมดเลยค่ะ
ของจริงหมดเลย
ปลูกในเนื้อที่ 21ไร่แต่ว่าพี่จะลงอาจจะปลูกโกโก้ระหว่างปาล์มก็ได้ประมาณ10ไร่
นะครับ ครับ
ก็พันต้น
10 ไร่ได้1,000 ต้นนะครับอันนี้คือปลูกระยะห่างของพี่
ระยะห่าง
อ่า
อยู่ที่กี่เมตรครับ
4ค่ะ4 เมตร
ต่อต้นระยะห่าง4 เมตรนะครับแล้วก็
ระหว่างปาล์ม
ระหว่างต้นปาล์ม
ค่ะ
ดกนะครับกล้องลองซูมที่ตัวต้นที่มันกำลังออกดอกนะครับให้เห็นว่า ถ้าดินดีน้ำดีโกโก้จะติดลูกให้มากกว่า8 เดือนแน่นอนคือแปลงเนี้ยทำอินทรีย์
ค่ะ
ครับ ผมเห็นลูกแล้วเนี่ย ผมยังตกใจเลย ผมว่าโกโก้ของพี่เบียบอายุกี่ปี เพราะมันใหญ่เท่ากับ40 ปีของผมเลยครับ
เหรอ
ลูกใหญ่เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่ามันยังมีลูกปลายกิ่งบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสำหรับลูกโคนนี่บิ๊กเบิ้มจริงๆเอามาดูสายพันธุ์คือปลูกคละกันนะครับ
เดี๋ยวมาดู
ปลูกคละกันระหว่างครีโอโรฟุตโทโรแล้วก็ครีโอโรนะครับ
อ่า นี่เมื่อก่อนเต็มหมดนี่เพิ่งจะตัดไป
นี่นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ลูกสีม่วงนะครับ หลายคน สีม่วงเนี่ยแตกต่างกับลูกผสมชุมพรก็คือ สีม่วงเนี่ยเมล็ดเขาจะน้อย
อืม
นะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำมันก็จะไม่เยอะ
อืม
แต่แล้วเนี่ย การที่เราจะแปรรูปหลักๆ ก็จะมีโกโก้ butter หรือว่าเนยโกโก้
ค่ะ
นะครับ ที่ขายได้เลย แล้วก็โกโก้ nib นะครับ หรือโกโก้ nut ที่ตลาดต้องการ
ค่ะ
แล้วก็ตัว powder และตัวที่สามารถนำไปแปรรูปได้อีกตัวหนึ่งก็คือไวน์โกโก้ครับ
อืม
ก็คือเนื้อของมันนี่แหละนะครับ
มันจะเป็นต้นนี้ก่อน
อันนี้ให้เห็น เพราะว่าเนี่ยติดกันก็คือกระเถิบมานิดนึงก็จะเป็น
นี่มา
อันนี้สายพันธุ์ เขาเรียกว่าฟรุตโทโร่นะครับ
อืม
ลูกเขากลมๆนะ แต่ว่าถ้าเป็น เวลามันสุกเนี่ยนะฮะมันจะเป็นสีเหลือง แต่ว่าโกโก้ไม่ต้องกังวลมากนะครับ มันจะผสมเกสรกันแบบข้ามกัน เพราะตรงเนี้ยมันอยู่ติดกันฮะ
ค่ะ
ม่วงนะลูกม่วงก็มีสีเหลืองนะสีเหลืองข้ามมา มันก็ผสมเกสรข้ามกัน โดยใช้ หลักของอินทรีย์
ค่ะ
อินทรีย์คือมดแดงเดินได้
อ๋อ
นะ
นู่นต้นนู้นเห็นไหม
ผึ้งมาทำงานนะครับแมลงชันโรงก็มาทำงาน อันนี้คือความหลากหลายนะครับ ลองดูไปที่ พื้นเลยครับ ให้เห็นว่า อินทรีย์วัตถุของพี่เบียบเนี่ยสุดยอดมากนะครับ ทั้งกลิ่นหอมของปุ๋ย ผีเสื้อเดินใกล้ๆเลยนะถ้าเห็นถ้ากล้องผมซูมดีๆนะ ก็คืออย่าไปคิดมากนะครับ กับกล้องโทรศัพท์ผมมัน oppo ธรรมดา นะเราไม่ได้ใช้ iPhone ก็คือใช้ความจริงกันนะครับ โกโก้2 ปีคุณภาพมากครับแปลงนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกสักหน่อยนะอยากจะเห็นว่า เรากำลังอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันอายุ 25 ปีนะ แม่นี่คืออายุ 25 ปี ให้เห็นความดกเลยนะครับสำหรับคนที่ปลูกโกโก้ 2 ปีใช่ไหมครับได้ผลเป็นประจักษ์กับตาว่า 2 ปีดูแลดี พี่เบียบจะมีระบบน้ำนะครับ
ค่ะ
ข้อดีคือตรงนี้คือน้ำดีดินดีทำอินทรีย์ ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้ว การไล่แมลงพี่ทำยังไงไล่แมลง
แมลง
ศัตรูพืช
ถ้า เป็นศัตรูพืชที่ว่ามันกินใบใช่ไหม
ครับ
พี่ก็กลางคืนก็เอาไฟ
ไฟซอง
มาส่องแล้วก็จับ ใส่กระป๋องน้ำโค้กพวกเนี้ยประมาณคืนสองคืนก็หมด ไม่ต้องไปทำอะไรที่เหลือก็ไม่ต้อง
แต่ว่า ไม่ต้องกังวลผมอยากบอกเลยว่า สาเหตุที่แปลงเนี้ยไม่ต้องใช้ยาปราบศัตรูพืชเพราะว่า ด้วยความที่ต้นโกโก้เนี่ยสมบูรณ์นะครับพอต้นโกโก้สมบูรณ์สังเกตว่าใบหนามาก เป็นหนอนปากมันนิดเดียว <laughs> มันกินไม่ได้ นี่คือความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ปุ๋ยของพี่เบียบนี่ชั้นหนึ่งเลยนะครับเป็นปุ๋ยที่ได้จากการ หมักทลายปาล์ม
ค่ะทลายปาล์มที่ว่าทำเห็ดฟางแล้ว
นะครับ วันนี้พี่ คนที่ทำอินทรีย์แบบเราเขาอยากได้ด้วยเขาจะทำยังไงเขาจะสามารถมาซื้อปุ๋ยพี่ได้ไหม
มาได้ค่ะติดต่อมา
ครับ ตรงนี้ความเป็นอินทรีย์มดแดงก็เยอะนะครับ
<laughs> มดก็เยอะมดแดงก็เยอะ
ติดต่อพี่เบียบยังไงครับติดต่อจะซื้อปุ๋ยพี่ยังไง
ทางโทรศัพท์เลยค่ะ
ครับเบอร์อะไรครับ
087
087
284
284
3473ค่ะพี่ระเบียบการเรียวเข้าไปได้เลย
3473 ติดต่อตรงนะครับไม่ต้องผ่านอาจารย์ป๊อปนะเพราะว่านี่คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยก็มีเบอร์พี่เบียบแล้วอยู่กระบี่ อยากจะมาดูแบบผมเนี่ยให้มาดูไหม
มาได้เลยค่ะที่นี่เป็นที่เรียนรู้แล้วก็
มาได้เลยนะครับ มาเป็นศูนย์เรียนรู้เลย
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ให้เห็นชัดๆว่า2 ปีบิ๊กเบิ้มขนาดนี้ผมยังสู้ไม่ได้เลยนะนี่วันนี้คือ ผมยกให้เป็นอาจารย์ผมเนี่ย
โอ้
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ของผมเนี่ย2 ปีเนี่ย ยังไม่ติดลูกดกเท่ากับของเมียเพราะว่า1ดินดี
อืม
2น้ำดีดินกับน้ำต้องมาคู่กันและตัวสุดท้ายแล้วคือผลิตปุ๋ยอินทรีย์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอะไรที่มันล้ำค่ามากนะครับ เราทำอินทรีย์เรารักผืนดินของเราเรารักน้ำรักชีวิตนะครับมันก็เลยต่อยอดให้พวกเราเจริญรุ่งเรืองนะครับก็อยากให้ดูบรรยากาศแพลนรอบๆสักนิดนึง
ค่ะ
ข้างล่างก็ได้ไหมครับแต่มี
นะครับ
มาเลย
ถนนอยู่เส้นหนึ่ง
ลองเดินเข้ามาดู
เดิน มันเดินสะดวกอีก
เดินเลยค่ะ
ด้านในนะฮะ เดินเข้ามาดูด้านในว่า ไม่ได้มีต้นเดียวนะมีเป็นพันต้นคือให้เห็นบรรยากาศกว้างๆของสวนนะครับ ให้เห็นบรรยากาศกว้างๆของสวนว่า เรามี
เนี่ยว่างๆพี่ก็จะแต่งจริง
โกโก้นะครับเยอะแล้วก็ โกโก้เนี่ยมันจะออกลูกสลับไปสลับมานะครับบางต้นก็ไม่ติดลูกนะ
เนี่ยรุ่นใหม่กำลังจะออก
แต่มันจะออกดอก นะครับบางต้นติดลูกคือต้นที่สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
ลูกเยอะมากนะครับ ลูกเยอะมากนะครับของพี่นี่เป็นโกโก้2 ปีแล้วทำอินทรีย์ผมโคตรปลื้มเลย ต้นนี้ติดลูกดูต้นนี้ ดอกพรึบเลยนะฮะ
ดอกกำลังออกเลย
อันนี้เลยครับเดี๋ยวลองดูตรงที่ดอกเลยฮะตาดอก รู้ได้ยังไงว่าเป็นอินทรีย์ถามกับมดแดงดูครับ เพราะถ้าตรงไหนมี เคมีมดแดงจะไม่มาอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะให้เห็น ตรงพื้นนิดนึงว่า ปุ๋ยของพี่เขาแบบโอ้โหสุดยอดมากเลย สวยจริงๆนะครับแปลงนี้อยากจะโอ้ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะชมเป็นภาษาอะไรดีฮะเนี่ย คือมันว้าวจริงๆมันว้าวจริงๆนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศเดินลงไปก็จะเป็นลำคลองนะฮะ
นี่ปีกว่า
เนี่ยฝั่งนี้
ปีกว่านี่ปีกว่า
มีปลูกแซมด้วยนะครับก็ตอนแรกก็คืออาจจะยังไม่แน่ใจว่า
นี่เอามาแซม
ปลูกโกโก้ดีไหมเนี่ยมีต้นแซมต้นเล็กด้วย
นี่
นะครับ
ก่อนนั้นวัวมันเข้ามา
<laughs> มีวั
ใช่
วชอบกินนะครับวัวชอบกินนะครับเนี่ย บรรยากาศในสวนโกโก้ในป่าปาล์มเลยนะครับ
นี่ปีกว่าๆอีกฝั่งนี้ปีกว่าๆค่ะ
เพื่อนเพื่อน ครับ เพื่อนเพื่อนที่ กลัวว่าปลูกในป่าปาล์มไม่เป็นลูก ซูมขึ้นไปบนยอดปาล์มด้วยฮะ ให้เห็นว่าตอนนี้คือ โกโก้ที่ปลูกในสวนปาล์ม เป็นผลนะครับEP นี้ก็ต้องเป็น ขอบคุณเจ้าภาพมากๆที่ สละเวลานะครับเดี๋ยวเชิญพี่เพชรตรงนี้นะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ลากับกล้องนิดนึงสุดท้ายเลยอยากจะคนที่เขากำลังมั่นใจในเคมี
ค่ะ
พี่อยากจะบอกอะไรเขา บอกกับกล้องนิดนึง
คือ ยังไงอยากชวนเชิญทุกคนมาใช้ระบบอินทรีย์ค่ะเพราะว่ามันจะได้ยั่งยืนผืนดินน้ำ แล้วก็โกโก้ เราก็ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็เราก็ภูมิใจอะนะคือตลาดเขาต้องการตอนนี้
ใช่ครับตลาด
ตลาดต้องการมาก
อินทรีย์ต้องการมาก
ระบบอินทรีย์
ประเทศไทยควรจะเป็นมหาอำนาจอย่างเดียวเลยคืออินทรีย์
ค่ะแล้วก็เราสามารถต่อรองราคาได้ด้วยถ้าเราทำระบบอินทรีย์
นะครับ นี่ ถ้าทำอินทรีย์นะครับ keyword สำคัญคือสามารถต่อรองราคาได้ด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะชวนคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ดู ช่องอาจารย์ผมอยู่
ค่ะ
ช่องอาจารย์ป๊อปอยู่เนี่ยนะครับคือตอนนี้เนี่ยพอมาเจอเนี่ยเราทำอินทรีย์เรารู้สึกปลื้มมากที่มีเกษตรกรที่เก่งแต่โลกไม่รู้
ใช่
วันนี้ผมก็เลยต้องมาทำ EP ให้ว่าให้รู้ว่า กระบี่ถ้ามากระบี่ต้องมาตรงนี้เพราะตรงนี้คือโกโก้กระบี่นะครับเป็นกระบี่มือหนึ่งด้วย
อืม ค่ะ
นะครับทำคนแรกทดลองคนแรกกล้าเรียนรู้กล้าผิด
ค่ะเปลี่ยน
คือ กล้าเรียนรู้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะทุกอย่างที่แบบเปลี่ยนคือเขาบอกว่าในสวนปาล์มก็เหมือนกันถ้าว่าไม่ใช้เคมีจะไม่ได้ผลพี่เบียว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองคนเดียวจะทำดูทุกวันนี้เขาก็บอกว่าทำไมไม่ใช้เคมีพี่บอกว่าไม่ต้องสำหรับพี่เบียบ อินทรีย์นี่แหละดีที่สุดแล้ว
ไม่อินทรีย์ที่สุดนะครับ
อีกอย่างคือเราใส่แล้วมันอยู่ได้หลายเดือนอ่ะ
ครับ
เหมือนเคมีพอใส่ปุ๊บใช่ไหมอย่างมากก็งามแค่ประมาณ20 วัน
ครับ
แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันงามต่อเนื่อง
นี่
มันไม่มีการที่ว่าจะ
งามทั้งปี
มันงามทั้งปี
เปลี่ยนมันงามทั้งปีอ่ะ
งามทั้งปี
สุดท้ายเอาพี่วิชัยบ้างนะครับ อยากจะฝากบอกอะไร คนที่เขากำลังทำเกษตรแบบเคมีแล้วพวกเราที่ทำอินทรีย์เนี่ย มันดียังไงครับพี่
ครับมาปลูกอินทรีย์กันเถอะครับ อินทรีย์นี่ดีแน่นอนครับ ยาวนานยั่งยืน
ยาวนานยั่งยืนนะครับ วันนี้ ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งพี่วิชัยขอบคุณทั้งพี่เบียบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ เมตตาให้ผมได้มายืนตรงนี้นะครับ ภูมิใจแทนคนไทยเหลือเกินครับ ปลูกโกโก้ในป่าปาล์ม ได้1,000,000%ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ